สามสาวน้อย Sue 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 baby ลูกสาวแม่หนิงสองคนด้านข้างนะคะ ชุดชมพู และก็ลูกสาวของคุณแม่ลูกค้านะคะ คุณแม่น้ำฟ้าค่ะ คนกลางเพิ่งมาถึง น้องเดินทางนานมาก เพราะว่าโดนศุลกากรของรัสเซียกักตัวไว้ กว่าจะมาถึงโตเป็นสาวแล้วค่ะ เกือบ1ขวบ10เดือนเลย น่ารักมากๆ ดูสิ ดูความน่ารักของหนู แขนขาเต็มนะคะ body น้องเป็น body ผ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนเลย แขนขาเต็ม กำมือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งแบมือค่ะ แบบนี้ ลูกสาวแม่หนิงจากยูเครนนะคะ คนนี้จากรัสเซีย คนนี้จากเยอรมนี สามสัญชาติเลยค่ะ ลูกสาว ผมจิ้มโมแฮร์ทั้งหมดเลยค่ะ แต่คนละทรง มาดูนี่ค่ะ ทรงของแม่หนิง จุ๊บ จะเป็นผมสั้นๆแบบนี้ มีผมหน้าม้า ส่วนของน้องคนนี้จะเป็นสีทองทองออกทองทองหน่อยนะคะ ข้างหลังจะหยิกหยิกแต่ก็สั้น นี่ประมาณนี้ เขาจะแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าเขาจะคิ้วจิ้ม น่ารักมากๆ ดูดิ ดูคิ้ว เพ้นบางๆนะคะ แล้วก็จิ้ม นี่น้ำตาคอคอช่ำๆนี่ของแม่หนิงอะคิ้วเพ้นดูใกล้ๆนะคะ ขนตาจิ้มบนล่างเหมือนกันเลย ตาสีฟ้าๆเขียวๆ คนนี้ออกจะออกน้ำเงิน นี่คนนี้สาวเข้มเลย ผมสีเข้มเลยค่ะ แล้วก็ขนตาจิ้มบนล่าง ตาเขาจะเหมือนกวางค่ะ ตาโตๆสีน้ำตาลเข้ม คิ้วเพ้น ผมก็จะสั้นกว่าคนอื่นเลยค่ะ นี่เอ็นดูเนาะ น่ารักมากมาย นี่ มาอยู่รวมกันในบ้านแม่หนิงต้องถ่ายรูปคู่กันหน่อยค่ะ สาวๆ น่ารักจัง ไปดูรูปนิ่งพวกหนูในเพจได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ